เขาจะทำตอนเขาจะหมด วาระเนี่ย ตอนมันสิแบบ ทุกคนว่าเป็นไปได้บอ ทุกคนว่าเป็นไปได้บอครับ เรื่องค่าแรงขั้นต่ำนะ จับตาเลย จับตาเลย ตัวเลขนี้เกี่ยวกับค่าแรงขั้นต่ำ แม่นไม่ยนิดารัตเว้าถือแม่นิดารัตพิมพ์มา492 บาท เพราะฉะนั้น492ห้ามทิ้ง ห้ามทิ้งเด็ดขาด ทุกจังหวัดได้ไม่เท่ากันแต่มันเป็นเลข พื้นฐานที่สูงที่สุดที่มันจะเป็นการ เผยแพร่ออกไป492 ตัวนี้ นะครับตัวนี้เป็นการพิจารณา ของคนข้อหวยเนี่ยเงยหน้าขึ้นนี่บ่เห็นหยังเลยเห็นแต่คำว่าหวย หอหีบบอแหวนยอยักษ์อยู่กลางคอเลย อาจารย์ตรงกับเลขลูกสาวจับ lottery ให้เลยค่ะ492ถูกไหม เลขเนี้ยระวังนะทุกคน ถูกใจ2ตัวก็คือ92ใช่ไหมครับ92ก็อั้นแล้วเหรอ อั้นแล้วบอก เดี๋ยวจะมีคเนศจตุรถีนะคะทุกคนเดี๋ยวจะมีคเนศจตุรถีเป็นวันเกี่ยวกับพระพิฆเนศใครที่อยากบูชาพระพิฆเนศนะครับผมมีให้บูชา นะครับ หอมหอมหยิบพระพิฆเนศองค์สี ทั้งหมดให้ลุงหน่อยอยู่ข้างหลังอ่ะ นี่ตรงนี้ตรงนี้ <coughs> สีม่วงครับ สีหมานงวดนี้สีม่วง อันนี้คือพระพิฆเนศนะครับ ตั้งบูชาหน้ารถได้ตั้งบูชาที่บ้านได้ เป็นประจำวันเกิดนะครับอันนี้วันจันทร์อันนี้วันศุกร์ อันนี้วันอาทิตย์ นะครับ สีเขียวนะครับสีเขียววันอะไร
แล้วก็สีนี้ด้วย สีเขียว
สีม่วงยังไม่เสร็จ สีม่วงยังไม่เสร็จ จะมี 3M ติดอยู่แล้วเราก็ไปวางได้นะครับอยู่หน้าคอนโซลรถคือสวยเลยนะครับ
ในเรื่องไม่มีสามเหลี่ยมเลย ไม่มีสามเหลี่ยมแล้ว
เดี๋ยวผมแจ้งรายละเอียดอีกทีหนึ่ง นะครับ
ขอกิน มากินไหน
ระวังเลยนะ ห้าม ระวังเลยนะครับ ระวังเลย อยากได้มาไหว้อยู่ห้อง ได้ครับพระพิฆเนศเป็นปฐมบูชานะครับ พระพิฆเนศเป็นปฐมบูชาเราจะบูชาเทพบวงสรวงอะไรก็แล้วแต่จะทำพิธีไหว้อะไรก็แล้วแต่ ตั้งศาลที่ยังก็แล้วแต่เสียพิธีอย่างเงี้ยเราต้องบูชาพระพิฆเนศก่อนเป็นอันดับแรก ส่วนยอดกฐินก็ยังสามารถร่วมได้เรื่อยๆนะครับตอนนี้ได้1.5 ล้าน คนตอนนี้ได้1.5 ล้าน กินเยอะร้อนใน กฐินวันนี้ไปซื้อ ผมจะตั้งศาลพระพรหมนะครับ ก็ไปซื้อ ไม้มงคล9ชนิดนะครับเอามาเพื่อที่จะ ตอกลงดินทำพิธีตั้งศาลพระภูมิ ตั้งศาลพระพรหม นะครับ ก็ไปที่ร้าน ขายสังฆทาน ไปที่ร้านสายสังฆทาน ก็เลยบอกให้เพื่อนฟังว่าผมเฮ็ดบุญกฐินสนอง ทำผมเป็นเจ้าภาพบุญกฐินกำลังรวบรวมรายชื่อเป็นเจ้าภาพบุญกฐิน วัดอมรการาม นะครับ ผมพูดแค่นี้แหละทุกคน คุณแม่นะครับว่าคุณแม่ที่เป็นเจ้าของร้านมันก็ว่าอุ้ยแม่ขอร่วมบุญด้วยเพราะฉันรู้ ว่าพวกเธอทำบุญจริงๆ ผมก็บอกว่าโอ้ยได้แม่เนี่ยเลขที่บัญชีเนี่ยโอนเข้าบัญชีวัดเลยผมก็ส่งผมก็แจ้งเลขที่บัญชีให้ใช่ไหมแม่เขาบอกโอ้ยลูกแม่ฝากลูกไปโอนละกัน เพราะว่าแม่มีแต่เงินสด วันอังคารก็ยังบ่แล้ว ยังไม่มีสีวันอังคารกับวันเสาร์นะครับเหลือสองสีประจำวันนะครับประจำวันเหลือ2 สี
เอาข้าวมีแล้วสีชมพู
ก็ยังไม่เสร็จไง
แล้วอันที่หอมทำอ่ะ อันที่เราต้องการทำอยู่
นี่นะครับ
น้องยังไม่ติดหรอก
รอผมทำพิธีก่อนถึงจะส่งได้นะครับพิธีคเนศจตุรถีนะครับรอวันคเนศจตุรถีเป็นพิธีที่ดีที่สุดของปีเกี่ยวกับการถวายบูชาพระพิฆเนศนะครับ